แบต เจ๋วเลย รอครับพี่น้อง นี่ ล้างได้เลยล้างได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเหมือนเดิมครับผมบ่าวแหล่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Vios ครับคันนี้มาล้างห้องเครื่องครับพี่น้อง วันนี้จะพามาดูวิธีการล้างห้องเครื่อง พอดีเราถ่ายแบบรีบๆนะครับถ่ายตอนล้างเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถฉีดน้ำได้เลยนะครับ
ถ้าเป็น Vios พวกโตโยต้าเขาจะปิด หนาแน่นอยู่แล้วครับ ใช้ห้องเลย ไม่ต้องปิดอะไรครับโตโยต้ามันปิดหนาแน่นอยู่แล้วครับ นี่เขาปิดมาแล้วครับขั้วแบต เจ๋วเลย รอครับพี่น้อง นี่ ล้างได้เลยล้างได้เลย เกือบสีผมบ่ ไม่บอก
อันนี้เป็น Vios ตัวเก่าหน่อยนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นเครื่องพันห้าหรือ พันสองกันแน่ครับ น่าจะเป็นเครื่องพันห้านะครับ นี่ก็เราก็ล้างอย่างนี้เลยนะครับ ลงพองแล้วก็ เช็ดเช็ดถูๆไปครับ บางคันมันก็ไม่สกปรกเยอะเท่าไหร่ครับ มันไม่มีคราบน้ำมันมันก็จะไม่สกปรกมากครับ ถ้าเป็นฝุ่นก็ล้างง่ายครับ
มันก็ล้างได้ปกตินะครับ ไม่ได้ปิดอะไรเลย ถ้ารถเก่ากว่านี้ไม่แนะนำนะครับ นี่มันก็ยังปีปีไม่เก่าเท่าไหร่ ถ้าเก่ากว่านี้ไม่แนะนำให้ล้างนะครับ นี่มันล้างได้นะครับ ล้างไม่ยากนะครับล้างห้องเครื่อง จัดจัดแบบนี้ ได้ละ นี่ล้างเรียบร้อยนะครับ สตาร์ทเครื่องเลย สตาร์ทติดครับ ไม่เป็นไรฮะ
พอเราล้างเสร็จเราก็มาทำการเป่าลมแห้งครับ เป่าน้ำให้แห้งครับเพื่อ ที่เราจะทำการ เคลือบแว็กครับพ่นแว็กให้มันเงาเหมือนใหม่ขึ้นนะครับ อันนี้เรากำลัง เป่าลมอยู่นะครับ เราต้องเป่าน้ำออกให้หมดนะครับตามพวกปลั๊กไฟ ที่สำคัญต้องตามพวกปลั๊กไฟ กลัวน้ำจะค้างอยู่ตรงนี้ ก็เป่าไปเรื่อยๆนะครับ ผ้าเช็ดไปด้วยครับ ล้างเสร็จแล้วดูเหมือนใหม่มากครับขนาดยังไม่พ่นแว็กนะ ถ้าพ่นแว็กโอ้เงาเงา เงามาก นี่ก็พ่นเคลือบเงานะครับ อันนี้เป็นแว็กซี่ครับ แว็กซี่มันจะเคลือบพวกพลาสติก สีดำๆได้ครับ มันจะทำให้พลาสติกเงา ดูเหมือนใหม่ขึ้น พลาสติกสีไม่ซีดไม่จางครับ พ่นได้หมดครับ ทั้งพวก สีดำๆนะครับพ่นได้
หลังจากเราเก็บรายละเอียดทั้งหมดแล้วล่ะครับพี่น้องหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ ใหม่กิ๊บเลยครับ นี่เขาก็ลงไว้เรียบร้อยครับ สวยครับสวยมากเลย ยักเสร็จแล้ว เตรียมส่งลูกค้าเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ